สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ Double นะครับ Double Driver นะครับ ซึ่งเกมนี้ฟรีนะครับ ซึ่งผม เมื่อตอนเด็กๆผมอยากจะได้เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์มากเลย แต่พอ คิดว่ามันเอาไปมันก็แบบเล่นแป๊บเดียว มันก็แบบเบื่อแล้ว ก็เลย หาเกมมา ซึ่งผมก็ได้เจอเกมนี้มานะครับ เกมที่สำหรับคนที่อยากได้เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์นะครับ แต่ไม่มีตังค์ซื้อซื้อหรือว่าไม่ได้ซื้อนะครับ ก็มาเล่นเกมนี้กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เว็บไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย เข้าเกมเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะมีเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก เอ่อ <laughs> ยู เอส บี <laughs> ไม่ใช่ เรียกอะไรไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้แหละ แต่มันเป็นเหมือนที่แปลงร่างนะครับ memory มั้ง โอเค อันนี้ไซโคลนกับโจ๊กเกอร์นะครับ กดอันนี้ใส่นะครับ ไซโคลนกับโจ๊กเกอร์ นี่มันก็จะเป็นตัว original เลยนะตัวแรก ตัวแรกที่พระเอกแปลงนะครับ โอเค ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะ กดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทำการสับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการขัดจังหวะจะไม่พูดนะ เพราะว่าพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ รู้หน้าแล้วนะครับ รู้หน้า รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ เอ้ยไม่ใช่ละ ไซโค นี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย
ヒート。ヒートメタル。ルナ。ルナメタル。
ต่อไปนะครับ ทิก้านะครับ ทิกเกอร์ แต่ในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโทริอานะครับ เป็นท่าปืน เนี่ยดูจากสัญลักษณ์ก็เป็นปืนนะครับ
ヒート。ヒートトリガー。ルナ。ルナトリガー。
โอเคนะครับ เราก็
サイクロン
มาหมดทุกตัวแล้วนะครับ ต่อมาเราก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่เปลี่ยน
サイクロンジョーカー。
เอ่อ เอาออกก่อนนะครับ เอาออกก่อน โอเค ใส่ใหม่
サイクロン
ตรงนี้ เออ ไม่ใช่ ใส่แฟงนะครับ แฟง เราต้อง แฟงนี่คู่กับโจ๊กเกอร์อย่างเดียวนะครับ เนี่ย พอใส่แฟงแล้วจะกดตรงนี้ไม่ได้ แสดงว่ามันใส่ได้แค่โจ๊กเกอร์นะครับ มันเป็นคู่กับโจ๊กเกอร์ ก็ไปดูเลย
ファングジョーカー。
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในมาไรเดอร์ดับเบิลเลยนะครับเนี่ย กดหนึ่งครั้ง
アームファング。
เป็นการใช้ท่า อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็ เอ่อบอกด้วยนะครับ
アームファング。ショルダーファング。
อันนี้เป็นการกดสองรอบก็เหมือนมุมมันแรงอ่ะ กดสามรอบ
ファングマキシマムドライブ。
กดสามรอบเป็นท่าไม่ตาย รุนแรง เกต่อไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่เลยครับ ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ผมจะใส่ไว้ก่อน เป็นท่าที่เก่งที่สุดในมาไรเดอร์ดับเบิลเลยมั้ง น่าจะใช่
エキストリーム。
อ๋อ X X Extreme อะไรไม่รู้นะ ถ้าเปิดตัวนี่ก็เพลงเปิดตัวนี่ก็อลังการมาก ต่อมาเลยนะครับ เป็นการ
エクストリーム
ใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับ
マキシマムドライブ。
อืม ต่อมานะครับ ใช้ ท่าพริซึม
プリズムマキシマムドライブ。
ทำให้ท่ามันแรงขึ้น
エクストリームマキシマムドライブ。
นิดนึง มั้ง ไม่รู้ดิ ไม่ค่อยได้ดูละ ต่อมาเลยนะ ไปที่ดาบ ดาบ
プリズム。
ไปที่ดาบก่อนเลยนะ ก็กดตรงนี้มันจะเป็นการ เหมือนเสียงอะไรไม่รู้นะครับ กดปุ่มไปเลย
プリズムマキシマムドライブ。
อืม ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมานะครับ
プリズム
ใช้โล่นะครับโล่
サイクロンマキシマムドライブ、マキシマムドライブ、マキシマムドライブ、マキシマムドライブ。
โอเคนะครับก็ชาร์จพลังเลยนะครับ กดตรงนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วเราถ้าเมื่อกี้กดดาบล่ะ
プリズム
กดดาบจะเกิดอะไรขึ้น
マキシマムドライブ、マキシマムドライブ、マキシマムドライブ、マキシマムドライブ。
กดดาบ เรโลไนทัส โอเคเรียบร้อย เก็บครบหมดแล้ว กดดาบ นี่
プリズム、マキシマムドライブ。
อ๋อโอ้หน้าจอแดงกันเลยนะครับ โอเคนะครับเรา ดับเบิลก็มีแค่นี้นะครับ ก็เอาไปเล่นกันได้เลยนะครับหนุกดีนะครับ มั้งนะ <laughs> สำหรับอันนี้ก็คำเตือนนะครับ เหมาะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบปีนะ ไปเล่นแก้เครียดแม่งมั้งนะครับ อือฮึก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ